สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกัน วันที่ 9 กันยายน 2566 มีรายงานข่าวนะครับว่าอีลอน มัสก์ได้ออกมาเปิดเผยนะครับว่ารัฐบาลยูเครนเคยขอให้เขาเชื่อมต่อสัญญาณอินเทอร์เน็ตดาวเทียม Starlink ไปยังเมืองเซวาสโตโปลซึ่งเป็นที่ตั้งอยู่ริมชายฝั่งทะเลดำบนคาบสมุทรไครเมียเมื่อปี 2565 เพื่อช่วยในการส่งโดรนไปโจมตีกองเรือรัสเซียที่นั่นแต่ทว่าตนเองได้ปฏิเสธเพราะไม่ต้องการให้ SpaceX เข้าไปมีส่วนพัวพันกับสงครามมหาเศรษฐีนักธุรกิจคนดังได้โพสต์ข้อความลงบนแพลตฟอร์ม X เมื่อคืนวันที่ 7 กันยายนหลังจากที่ CNN อ้างเนื้อหาบางส่วนจากหนังสือชีวประวัติเล่มใหม่ของอีลอน มัสก์ที่ระบุว่าเขาสั่งให้ Starlink ปิดบริการอินเทอร์เน็ตดาวเทียมบริเวณชายฝั่งไครเมียเมื่อปี 2565 เพื่อยับยั้งปฏิบัติการลอบโจมตีรัสเซียของยูเครนอีลอน มัสก์ระบุว่าตนไม่มีทางเลือกนอกจากปฏิเสธคำร้องขอฉุกเฉินของรัฐบาลยูเครนที่ต้องการขอเปิดสัญญาณ Starlink ไปจนถึงเมืองเซวัสโตโปล อีลอน มัสก์ไม่ได้บอกว่าการร้องขอเกิดขึ้นเมื่อไหร่และในหนังสือชีวประวัติก็ไม่ได้ระบุวันเวลาที่ชัดเจนเช่นเดียวกัน เห็นได้ชัดเจนว่าพวกเขาเจตนาที่จะทำลายกองเรือรัสเซียทั้งหมดที่จอดทอดสมออยู่ที่นั่นถ้าผมยอมตามที่พวกเขาร้องขอมาเท่ากับว่า SpaceX จะมีส่วนรู้เห็นเป็นใจอย่างเปิดเผยในการปฏิบัติการสงครามและเป็นการกระพือความขัดแย้งรัสเซียซึ่งผนวกคาบสมุทรไครเมียเมื่อปี 2014 ได้ส่งกองเรือทะเลดำไปประจำการที่เซวาสโตโปลและใช้กองเรือเหล่านี้เป็นเครื่องมือปิดกั้นท่าเรือยูเครนนับตั้งแต่สงครามปะทุขึ้นในเดือนกุมภาพันธ์ปี 2565 กองเรือทะเลดำของรัสเซียยิงขีปนาวุธร่อนโจมตีเป้าหมายพลเรือนหลายแห่งในยูเครนขณะที่ยูเครนใช้โดรนทางทะเลบุกเข้าจู่โจมทำลายเรือของรัสเซียเพื่อเป็นการตอบโต้หนังสือชีวประวัติเล่มใหม่ของอีลอน มัสก์ที่แต่งโดยวอเตอร์ไอแซคสันและมีกำหนดในการที่จะวางจำหน่ายในวันที่ 12 กันยายน 2566 ซึ่งระบุว่าในขณะที่ฝูงโดรนใต้น้ำติดระเบิดของยูเครนกำลังมุ่งเข้าไปใกล้กองเรือของรัสเซียจู่ๆพวกมันก็ถูกตัดสัญญาณเชื่อมต่อและถูกกระแสน้ำพัดเข้าฝั่งโดยไม่ก่ออันตรายใดๆหนังสือเล่มนี้บอกว่าเหตุที่อีลอน มัสก์ตัดสินใจปิดสัญญาณดาวเทียมก็เพราะหวั่นเกรงอย่างยิ่งว่าการโจมตีของยูเครนจะบีบให้รัสเซียนำอาวุธนิวเคลียร์ออกมาใช้และเขาไม่ต้องการให้สถานการณ์ลุกลามจนกลายเป็นมินิเพิร์ลฮาร์เบอร์ เมื่อเดือนสิงหาคมยูเครนได้ส่งโดรนทางทะเลลำหนึ่งไปโจมตีเรือรบรัสเซียซึ่งจอดอยู่ที่ฐานทัพในเมืองโนวอรอซิกส่งผลให้เรือได้รับความเสียหายอย่างหนักและนับเป็นครั้งแรกที่กองเรือยูเครนสำแดงแสนยานุภาพออกไปจากชายฝั่งมากถึงขนาดนี้ SpaceX ได้เปิดสัญญาณอินเทอร์เน็ตดาวเทียมให้แก่กองทัพและพลเรือนยูเครนตั้งแต่สงครามเริ่มปะทุขึ้นใหม่ๆโดยได้รับเงินบริจาคจากภาคเอกชนและมีการทำสัญญาร่วมกับหน่วยงานด้านความช่วยเหลือต่างชาติของสหรัฐปัจจุบัน Starlink มีโครงข่ายดาวเทียมที่อยู่ในวงโคจรระดับต่ำของโลกมากถึง 4,000 ดวง กระทรวงกลาโหมสหรัฐแถลงเมื่อเดือนมิถุนายน 2566 ว่าเพนตากอนมีการทำสัญญาร่วมกับ Starlink เพื่อขอซื้อบริการอินเทอร์เน็ตดาวเทียมให้แก่ยูเครนด้วยนี่เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดนะครับที่มีการออกมาเปิดเผยจากทางด้านอีลอน มัสก์ที่ออกมาบอกว่าพวกเขาได้มีการดำเนินการปิดอินเทอร์เน็ต Starlink เพื่อไม่ให้ทางด้านยูเครนใช้ในการโจมตีกองเรือของรัสเซียครับ